ฮ่าฮ่าตกใจดีๆ ก็เราจะมาเล่นไอ้ด่านโอริโอนี่กัน พูดแล้วหิวอะ <laughs> หิวโอริโออยากกินโอริโออยากกินโอริโอ ใครไปซื้อที่เซเว่นเลยกัน เซเว่นมีโอริโอด้วย ใครไปซื้อที่เซเว่นกันนะ โอ้โห เมื่อกี้คิดว่าจะร่วงแน่นอน เมื่อกี้เกือบร่วงอะ โอ้โห อู้อย่าโดน คนใส่โกงมาแล้วครับ ไม่โกงนะครับ เคยเล่นแล้ว <laughs> คนเราเคยเล่นแล้วนะ เราเคยเล่นแล้วนะ ทุกคนเราเคยเล่นแบบ <laughs> คือมันด่านนี้มันมีน้อยมากๆเลยนะ คือมันแบบน้อย มากน้อยจริงๆนะ ด่านเนี้ยคือทุกคน มันก็มีความยากอะ อย่างเช่นตรงนี้ แต่ทุกคนเห็นว่าเรามันดูไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดทุกคนเล่นเองทุกคนจะมองว่ามันยากนะ ใช่สิมันยาก โดยเฉพาะไอ้เจ้านี่เลย มีบ่อยเหลือเกิน เนาะทุกคนโอเค ไปกันต่อ
อยากให้เป็นมากกว่านั้นยังต้องเป็นแฟนกันแล้วป่ะโอเคไหมเป็นให้เธอได้นะก็ฉันเป็นในทุกอย่าง I can be everything right now คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พักคนที่จะรอให้เธอนำมารักเป็นคนที่รักเธอบอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่างจะไปวิกิพีเดียทันทีแต่เธออยากรู้อะไรไม่กูก็แม้ตอนที่เธออยากจะไปที่ไหนนั้นไหน คนที่จะเป็นให้เธอแค่ที่พัก
โอเคทุกคนนะ
เป็นคนที่รักเธอ
เราก็จะ
บอกแล้วว่าฉันเป็นได้ทุกอย่า
ทุกคน นี่มันมีอยู่ตรงนี้
ง
ฮ่าฮ่า โอ้โห อู้ จะสูงไปไหนนะ ทุกคนรู้ป่ะว่าสิ่งที่ตายอ่ะไม่ใช่ทำให้เลื่อนรถหรอกนะ ไอ้เจ้านั่นอ่ะที่เพิ่งผ่านมา นั่นแหละมันทำให้ตายที่แบบ เราตัวลอยน่ะ มันจะทำให้ร่วงได้ ไม่ทำให้ตายมันจะทำให้ร่วงเด้ถึงจุดหมายปลายทางเราแล้ว อู้เย่เย่เย่ เข้าประตูไปเลย นี่เห็นไหม แจ๋วเลยแจ๋วไปเลยก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย